โยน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  โยนเลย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  เพราะร้ายหายไปยศดีเข้ามา ขอให้โชคดีโชคดีทุกคนโยนนะครับโยนนะครับโยนข้างหน้าโยนเลยครับโยนต่อด้วยโยนต่อด้วยต่อด้วยต่อด้วย มานะหัวคนข้างหน้าโนนะ โยนเลยครับโยนเลยโยนเลยโยนข้างหน้าเลยครับ ไปแล้วเพราะร้ายหายไปหายไปตั้งแต่ตอนตกใจแล้ว บางคนตกใจหลวงพ่อ สวดถึงคาถาบทไหนไม่รู้ตกใจ คนนอนหลับยังตื่นเลย อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนนะ อนุโมทนา โยน เอาโยนเสร็จแล้วได้ใครก็ได้มันโอ้ได้ใครก็ได้ใคร ได้ค่าคนอื่นห้ามแตะ ได้ค่าคนอื่นห้ามแตะ
อย่าดึงในโบสถ์โยมได้สายสิญจน์ในโบสถ์ห้ามดึง
ในโบสถ์ไม่ ได้ในโบสถ์ม้วนขึ้นแล้ว
ระวังมีเคราะห์และโยมดึงในโบสถ์เพราะยังไม่เป็นพิธีสีมา
ในโบสถ์นั่นขอไปแล้ว ในโบสถ์นั่งเฉยๆไปต้องพนมมือเอาวางข้างล่างก่อนยกวางข้างล่างเลยเพราะเดี๋ยวนี้ยกวางข้างล่างเลย เพราะว่าตรงนั้นอะไร สาธุพร้อมกันดังๆหนึ่งสองสามสา สา สา อนุโมทามิ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
กยานังนันทิวัฒโน วังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตบัล เกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสาปพุท ธังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปะ ตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยขังพระมจาริสุปทาน กายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโน มังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกัตตวา ปั ตเตปทาคิเนจยันโตโพธิยาโมเลสากยา นันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยา ยมังคะเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปทวิโภ เรอภิเสเกสาปพุทธาจาริสุปทาคินังกายกัมมังวะ กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตป ปโตปโมทติสุนัง สุมังคลังสุปาภานังสุโหติตังสุขโนสุโมโห สุเยขังพระมจาริสุปทาคินังกายกัมมังวา กัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิเตปทา ปทาคินานิกัตตวิโภ อภิเสเกสาปพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัง ตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโน โหโตจะสุเยขวัตนวัตโกสิริวัตโกยสวัต พลวัตโกวันทวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา กโรคพยาเวราโสกาสันตุทิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเยวสิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส
หายโรคหายภัยก่อนที่ จะได้กราบพระ เราทุกท่านกราบหลวงพ่อก่อน3 ครั้ง กราบบารมีได้มาสวดเสริมมงคลชีวิตให้กับพวกเราแจ้ง อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ไหว้พระเสร็จแล้ว ให้นำขันครูของท่านไปวางที่ใต้ต้นโพทางทิศตะวันออกเต็มต้นโพ มีโต๊ะ2 ตัว รองรับขันห้าของท่านอยู่ซึ่งบัดนี้ พิธีเสริมมงคลชีวิต ในวันที่31พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะ มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนา มิอาจารย์เนอ
จะ
ช่วย นิมนต์นิมนต์
เจริญพรทางด้านอาจารย์นพรัตน์โยมออกมาช้าๆอย่าเร็วโยมท่านใดที่ยังไม่ได้ปิดทองบอกว่ามาทางนี้กวักมือเรียกลูกจูงมือหลานอย่าลืมผสานมือแฟนนะมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองไปปิดทองเสียก่อนนะแต่ถ้าโยมหลังคาอุโบสถแล้ว นะตอนนี้ญาติโยมก็ทยอยออกมาก็ใจเย็นๆโยมอย่าใจร้อนนะตอนนี้ก็เอาขันครูของเราก็คือขันห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารที่มันไม่ดีเนี่ยเอาทิ้งไปกับขันครูเขาไม่ดีอาสาธุ นี่โยมคณะนี้มาจากไหนจ๊ะนี่ แม่มาจากบ้านไหนจ๊ะ มาจากนู้นประโคนชัยนะ อ๋อพระป่าเนาะ การเงินหรือเปล่าพระป่าทางด้านการเงินเนาะ มา ไหนจ๊ะ เราได้ขอแล้วสมาธิเราก็ได้ทำแล้วเหลือปัญญานักปราชญ์ท่านถ้าปัญญาเกิดประเสริฐที่นักโยมมงคลเป็นได้
ซ้ายก็ปิดด้านซ้ายก็ปิดได้นะ
นะเป็นได้หวายลูกนิมิตของวัดพินทองของเราเป็นหนึ่งชุด
ด้านซ้ายมือของเรา ไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวา
ผ่านการปลุกเสกโดยท่านพระครูวิบูลย์ปัญญาวัฒน์หรือหลวงปู่ผ่านนิติปัญโยอาโยแม่สาธุแม่มาจากบ้านไหนจ๊ะเนี่ย
ด้านซ้ายด้านขวานี่ก็ปิดได้ ได้ที่ดินหรือยัง เดี๋ยวไปวางขันครูด้านหน้าแล้วโน้นใต้ต้นโพ
โคกใหญ่
จะมีเก้าอี้รองจะมีโต๊ะ
อ๋อประโคนชัยนะ โยมนะมารับวัตถุมงคลก่อนนี่ผ่านการปลุกเสก นะผ่านการปลุกเสกจากเกจิคณาจารย์ดังถึง9รูปแห่งอีสานใต้ อ๋อจ้าอนุโมทนาจะโยมเพราะโยมพ่อดูหนังหมด
ห้ามส่งโพเงินโพทองนะจ๊ะ แม่นั้นไปสอดเรื่อง
บอกโยมด้วย
ว่า
แม่จะใส่ปุ๋ยเบอร์ 20คูณ 20 50 คูณ 50ก็แล้วแต่
คนไหนที่บูชากำลังวันนี่
ยังไง
ให้เอาเหรียญที่บูชากำลังวันไปใส่ที่พาน
ศรัทธา จะนำ เราไปทิ้งไว้ จะเอาไปวางไว้
ในศาลา
อ๋อประกาศโยมทุกสถานอย่าท้อถอยศรัทธามันทำทานผลบุญนั้นจักตามสนองไม่หมองมัวแม้แต่ในชาตินี้ก็มีสุขกันว่าบุญกุศลนั้นจะปลุกให้เราตื่นจากความชั่วใครทำดีได้ดีเป็นของตัวจงละชั่วทำดีมีสุขเลยนี่โยมแม่มาติดพระป่าลอยฟ้ามาเจริญพรโอ้นี่สองท่านเนาะเดี๋ยวรับวัตถุมงคลไปสองชุดใหญ่ๆบอกว่า The One of the Heart มีหนึ่งเดียวโอ้นี่โยมมีหนึ่งคณะเดี๋ยวรับวัตถุมงคลอีกหนึ่งชุดเอาโยมให้โยมพ่อเราแม็กเลยเนาะมันคือหยิกยากเวลานี่ละบุญโยมบุญมีเห็นยากยากแต่คนเน่าเห็นว่าเห็นยากแต่ปกตินี่เห็นไงเอาเป็นหนึ่งชุดใหญ่เนาะแม่เนาะสาธุเอาให้ลูกให้หลานจับ ไม่ต้องมองหน้าอาตมาภาพนะโยมนะเอาไปหนึ่งชุดเลยนี่แหละได้หมดแล้วโยม
ด้านในนี่
15ชุดสุดท้ายนะ 15ชุดสุดท้ายเอาโยมนาโยมไม่ต้องมองหน้าพระเนาะทำเท่าไหร่พระไม่ว่าโยมตามกำลังศรัทธานะพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าอย่าได้ดูหมิ่นบุญกรรมนั้นว่าทำน้อยจะไม่ต้อยตามต้องสนองผลแม้กลุ่มน้ำวางไหลและสายชนยังเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลงถ้า100 บาทในชุดใหญ่อาโยมเอามาด้วยกันเนาะให้เรียนเก่งๆนะโยมนะให้มีหน้าตาดีเหมือนพระอาจารย์เลย อ๋อ100 บาทเนาะ เอาชุดใหญ่ชุดใหญ่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนชุดใหญ่เกจิอาจารย์หลวงปู่ท่านปลุกเสกพระไม่โกหกหรอกโยมขอพรมน้ำมนต์เอาสาธุออกพุทธุทะลุปัญญาพระราชาปีเอหิงมาให้เรียนเก่งๆโตไปให้เป็นหนุ่มนะดูเด้อนะให้ได้แฟนเป็นผู้หญิง โอ้นี่เอาทำบุญด้วย100 บาทเอาใส่บาตรเลยหนู ใส่ปล่อยบางเป็นบุญโยมไปน้อยออยเรียนเก่งๆค่ะเนาะนะหลวงปู่พานให้มาโยมไม่ใช่อาตมาหรอกนะอนุโมอ้าวเหลือชิ้นสุดท้าย ใครจะได้ต้องทางโน้นอาโยมแม่ฝั่งนี้จ้ะแม่จะสาธุเอาคุณหนูโอ้นี่ข้างในยังมีอยู่หนึ่งเส้นนี้จะให้โอ้โยมพ่ออายุเท่าไหร่แล้วพ่อ78แล้ว อายุ78แล้วยังเดินแข็งแรงพ่ออยู่บ้านไหนจ๊ะ อ๋ออยู่หนองนาตรงนี้นะ อนุ มาจากประโคนชัยคนประโคนชัยใจบุญใจบุญโยมนะเมื่อกลางวันไปประชาสัมพันธ์ก็ถวายน้ำมาหนึ่งขวด ไม่ต้องต่อก็ได้ใส่บาตรก็ได้
ของหลายสิ่งหลายอย่าง 20 บาท
โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่
โทรทัศน์20 บาทพี่น้อง
ตัวอย่างจากภาพยนตร์ฝรั่งครับสึนามิ
จอแบน 20 นิ้ว จอแบน16 นิ้ว เรือลงเรือ แสดงนะครับ
The most scary bit for me.
And the water hit.
สุดยอดแห่ง งานมหากุศลพี่น้อง
And I came up. And that was all on my own.
สุดยอดแห่งงานมหากุศล
And then I saw the two.
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านครับที่สนใจผลงานของเราครับ
If Mummy and Lucas are on their own right now.
ในหน้าตักเอา
จำปาทองภาพยนตร์เท่านั้น
พี่น้องเนาะ นะครับ จับล็อกได้ทันทีพัดลม ญาตินะครับ เครื่องใหญ่เครื่องเล็กราคา20 บาท ไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์20 นิ้วตู้เย็นโชคเลยนะครับอนุโมทนาแจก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 ไปเลย
คนอื่นเขาอุบาทครับจำปาทองครับอุบาทมากกว่าครับ ในด้านคุณภาพและผลงานครับ
วันนี้แจกนะครับดูหนังจอยักษ์จอใหญ่จอผ่าโลกไปด้วย รับสิ่งของไปด้วยอนุโมทนาสาธุ ผู้รู้เป็นพยาบาลนะครับ
เสนอตัวอย่างบางตอนจากภาพยนตร์จีน
เป็นแพทย์หญิงจากอำเภอประโคนชัยนะครับพี่น้อง
บทบาทแจ็คกี้ชานครับ หรือว่าเฉินหลง